สวัสดีครับผมแม่พี่น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมเตรียม เตรียมทำหลุมพริกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เตรียมทำหลุมพริก หลุมพริกด้วยการเคลียร์หลุมพริกนะครับ ตอนที่เขาเอาน้ำเข้าแล้วนะครับ เอาน้ำเข้าท่วมท่วมแปลงจี้นะครับ ปูเฟียงเอาน้ำเข้าแล้วนะครับ ผมก็ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันแล้วนะครับ ผ่านไปหกวันครับ ดินของผมนี่พร้อมปลีจะปลูกแล้วครับนี่ครับ ดินแต่ละพื้นที่อาจบ่เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บางทีอาจจะเจ็ดแปดวันก็ได้นะครับ เจ็ดแปดวัน บางทีก็ ห้าหกวัน แต่ของผมนี่หกวันครับ ก็จะพร้อมปลูกแล้วนะครับเพราะของผมจะออกเป็นดินทรายดินเหนียวผสมกันนะครับ ถ้าคนใดที่เป็นดินเหนียวแท้ๆก็อาจจะแห้งจ้าหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาดูการ เตรียมแปลงนะครับ เตรียมเออครับ เตรียมหลุมครับนะครับ พอหลุมครับเดี๋ยวนี้เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ครับ ตรวจแปลงนี่เสร็จแล้วครับ หนึ่งแปลงผมปลูกสี่ต้นนะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตร นะครับ มาดูวิธี เคลียร์หลุมกันนะครับ อาวุธลับของเขาก็คือไม้นี่นะครับ ผมเป็นปลายไม้หวกปลายไม้ไผ่นะครับเนี่ยก็มา มาเลี่ยมเลี่ยมแหลมแหลมน้ำปลายครับ เดี๋ยวเขาจะได้เคลียร์หลุมง่ายนะครับ นี่ครับนี่เป็นหลุมเป็นหลุมไปนะครับ นะครับ มาพอนะครับ ว่าบางคนว่าห้าสิบคูณห้าสิบได้ก็นะครับ ผมจะวัดให้พอครับ เอาแต่รับเม็ดมาตัวครับ เพื่อความชัดเจนครับผมไม่เป็นน้องเลยครับ นี่นี่กลางหลุมนะครับ นี่ครับกลางหลุมนะครับ วิ่งมาครับ นี่ครับห้าสิบเซนติเมตรครับ เอาพอต้องปุดครับ นั่นกลางหลุมนะครับ มาวิ่งมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ห้าสิบเซนติเมตร พอดีพอดีเลยนะครับ นะครับ ไปดูดิปอปอเนี้ยปุ่นนะครับ ครับปอกำลังเคลียร์กันอยู่นะครับเจ๊ไม้ปลายแหลมนี่นะครับ เอาไม้เบาตัวใดดีจะอันครับเอาไปต้องยกนักนะครับ นี่ครับ เอาปลายแหลมเคลียร์เคลียร์ไปครับ ถ้าดินติดมาก็ เคลียร์ดินทิ้งเห็นนะครับ นี่ครับปอยำนะครับนี่ครับ ถ้าดินติดมาครับ เพราะว่าปลายปลายของไม้ก็จะโดนดินตั้งหลุมนะครับ เพราะดินตั้งหลุมนี่จะมีความชื้นอยู่ครับ ความชื้นระดับตี เหมาะสมในการปลูกพริกครับ นี่ทำหลุมกันอยู่นะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับดูครับ วิธีเตรียมหลุมที่ก่อนนะครับเขาก็เคลียร์เคลียร์ครับเตรียมหลุมไปก่อนนะครับ บ่ยากครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถญาตัวได้ทำตัวได้นะครับ คลิปที่ผมเสนอไปแล้วนั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ญาตัวเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ ผมจะเสนอคลิปบ่ยาวนะครับ ถ้าเป็นขั้นตอนยาวๆนี่พ่อแม่พี่น้องอาจจะดูเบื่อครับ ก็สองสามนาทีก็เป็นขั้นตอนขั้นตอนไปครับ ดูหลายๆคลิปนะครับ นี่ก็เป็นการ เคลียร์เคลียร์เฟียงนะครับ เตรียมหลุมนะครับ แปลงนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับพอครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวห้าสิบเซนติเมตรนะครับอ่าบอกคำนะครับ หลังแปลงหนึ่ง หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับก็จะปลูกสี่ต้นได้จีนะครับนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็ไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ